สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถตัก CATERPILLAR นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น 938F นะครับวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่พิมพ์นิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขามีข้อดีเรื่องการดูแลที่รักษาค่อนข้างง่ายนะครับพวกเกียร์เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็น manual ทั้งหมดเลยนะครับแทบจะไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัว 938 รหัสแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักนะครับที่มีขนาดบุ้งกี่ 3 คิวนะครับลูกค้าครับนี่นะ เป็นบุ้งกี่3คิวนะสภาพบุ้งกี่ก็มาสวยมากๆเลยนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีข้อพิเศษอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรถที่ใช้งานดันหิมะมานะครับผมเขาจะมี line control เนี่ยนะครับสังเกตไหมฮะเขาจะมี line control นะครับสำหรับใบมีดผานดันมาให้แยกอีกหนึ่งชุดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยนะท่านใดที่เอาไปใช้งานนะครับสำหรับงานปรับที่ถมที่นะฮะแล้วต้องการใช้ผานดันด้วยเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยนะสังเกตนะครับเขาจะมีสายไฮดรอลิกมี line control สำหรับใบผานดันแยกมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวเก๋งใหญ่นะครับเขาจะมีที่นั่ง2ที่นั่งด้านบนนะครับมีที่นั่งคนขับที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีที่นั่งสำหรับคนมองริมทางอีกที่หนึ่งนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยใช้งานที่เกี่ยวกับงานถนนนะครับงานดันหิมะบนถนนมานะครับก็จะบ่งบอกดูได้ง่ายๆนะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับขนาดยางของเขาเนี่ยตัวนี้นะครับจะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับเป็นยางมาตรฐานของเจ้าตัวรถตักไซส์ 3 คิวแบบนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้อย่างที่ได้บอกไปนะครับเขาเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับตัวนี้เนี่ยลูกเกียร์ของเขานะครับก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดาหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับสภาพเกียร์เนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ หัวกงหัวเก๋งสภาพตัวรถรอบคันสวยนะคันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR รหัส 3116T นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ CATERPILLAR 3116T นะครับตัวนี้นะครับก็แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์รหัสตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้จะใช้เป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพฝั่งหัวฉีดกันบ้างครับผม เนี่ยนะครับเครื่องยนต์มาสภาพสวยดีหมดเลยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแห้งดีหมดเลยนะฮะเนี่ยนะครับสภาพเครื่องมาสวยนะยางนี่ก็สภาพสวยหมดเลยทั้ง4เส้นนะครับสภาพโอเคเลยนะครับ เนี่ยนะฮะบอดี้สภาพโอเคนะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพในส่วนรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว 938F คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพที่นั่งและบุคคลขับกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยจะขับได้ดีแค่ไหนนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับไปดูกันครับนี่นะครับถัดขึ้นมาในส่วนของที่หน้าโบนขับกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว 938F คันนี้นะฮะเนี่ยครับที่อาจได้บอกไปนะฮะจะมี2ที่นั่งแบบนี้เลยนะครับคนขับที่หนึ่งนะครับแล้วก็คนมองริมทางอีกที่หนึ่งนะครับนี่นะฮะสภาพภายในคันนี้ก็มาสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะผนังเนี่ยไม่มีรอยขาดเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ไม่มีรอยแตกหักเลยนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ย control ของเขานะครับถ้าเราใช้งานเป็นบุ้งกีธรรมดานะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นลาย control สำหรับผ่านดันที่ติดแยกมาให้นะครับนี่นะฮะสำหรับภายในสวยนะแล้วก็เกียร์เนี่ยเขามีมาให้4เกียร์นะครับเดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง4เกียร์แบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกำลังแขนเขาดูนะครับ นี่นะฮะปั๊มไฮดรอลิกแรงดีนะครับสามารถกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองยกแขนดูกันบ้างครับ นี่นะครับ กำลังแขนนี่โอเคเลยนะครับทำงานได้ตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลอง test กำลังเกียร์กันบ้างครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เกียร์1นะครับไปจนถึงเกียร์4เลยนะครับเดี๋ยวขอตั้งหลักนิดนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวไล่จากเกียร์เดินหน้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับ นี่นะโอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางขวากันนะครับพวงมาลัยก็ทำได้นิ่มดีปกติเลยนะครับเนี่ยนะฮะสามารถหมุนได้นิ่งดีปกติเลยนะครับเนี่ยนะครับเกียร์2นะครับ นี่นะ เกียร์3นะครับ แล้วก็เกียร์4นะครับ เนี่ยนะเกียร์เขาก็ทำงานได้แรงแล้วก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับจังหวะการเป็นเกียร์เนี่ยทำได้ smooth และก็ไหลลื่นดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับเริ่มจากเกียร์1เหมือนเดิมนะครับนี่นะฮะโอเคไปเลยนะครับเกียร์1นะครับ เกียร์2เกียร์3นะครับ แล้วก็เกียร์4นะครับ เนี่ยนะฮะ เกียร์แรงดีปกติทำงานได้ดีปกติเลยนะครับ แล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์ดีปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ ขับนิ่มดีมากๆนะครับเจ้าคันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพที่นั่งด้านบนคนขับนะครับ แล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว 938F คันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR นะครับ 938F คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอเราติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับรายละเอียดรอบคันนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอตอนเขาขับทดลองใช้งานแบบเต็มสูบนะครับเต็มระบบเนี่ยส่งให้กับลูกค้าได้ชมกันทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะคันนี้นะครับก็มาสภาพสวยเลยนะแล้วก็รถต่างๆของเขาเนี่ยก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับกับเจ้าตัว CATERPILLAR 938F คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ